สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today ตากาล็อกวลคำ แสงธรรมนำชีวิต English is Fun พบครูประจำวัน English Speaking Day รักการอ่าน วิทยาศาสตร์น่ารู้ ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอภาษาไทยใส่ใจควรรู้ด้วยคำว่าใส่ไข่ อ่านว่าใส่ไข่ หมายถึงการพูดจาให้ร้ายป้ายสีในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง หรือการแต่งเติมเรื่องราวให้เกิดความเป็นจริง ตัวอย่าง เธอต้องมีวิจารณญาณในการฟังข่าวสารเสียบ้าง เพราะปัจจุบันมีทั้งเรื่องจริง เรื่องไม่จริงใส่ไข่ไปก็เยอะ ทำให้ข้อมูลบิดเบือนไปจากความเป็นจริง ตัวอย่าง ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ คำว่าใส่ไข่ อ่านว่าใส่ไข่ หมายถึงการพูดจาให้ร้ายป้ายสีในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง หรือการแต่งเรื่องราวให้เกิดความเป็นจริง ตัวอย่าง เธอต้องมีวิจารณญาณในการฟังข่าวสารเสียบ้าง เพราะปัจจุบันมีทั้งเรื่องจริง เรื่องไม่จริงใส่ไข่ไปก็เยอะ ทำให้ข้อมูลบิดเบือนไปจากความเป็นจริง ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Hello, today is the eighteenth of February twenty twenty-two. Our English for today is rise. Reading, rise. Spell R I S E, meaning ขึ้น ลอยขึ้น เป็นคำกริยา Example, the sun rises. ดวงอาทิตย์ขึ้น Again, rise. Reading, rise. Spell R I S E, meaning ขึ้น ลอยขึ้น เป็นคำกริยา Example, the sun rises. ดวงอาทิตย์ขึ้น Goodbye.
Good morning, everybody. My name is Grace. Our Tagalog word today is ubas. Reading ubas. In English, grapes. We will use grapes in the sentence. There are grapes on the table. Again, our Tagalog word today is ubas. Reading ubas. In English, grapes. We will use grapes in the sentence. There are grapes on the table. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนาสุภาษิตเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวันคือ ราชามุขังมนุสสานัง แปลว่าพระราชาเป็นประมุขของประชาชน ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ ราชามุขังมนุสสานัง แปลว่าพระราชาเป็นประมุขของประชาชน ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคน สวัสดีค่ะ
Good morning, students. Welcome to English is Fun. Today's topic is how to use go, do, play. สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ English is Fun ครับ เนื้อหาวันนี้คือเคล็ดลับการใช้ go do play ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ English is Fun ครับ เนื้อหาวันนี้คือ เคล็ดลับเลือกใช้ play go do กับกีฬาชนิดต่างๆครับ ถ้าเรียนพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลย ในภาษาอังกฤษนั้นคำว่าเล่นไม่ได้มีแค่คำว่า play อย่างเดียวครับ มีทั้ง go แล้วก็ do ด้วยเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยเราไปดูคำว่า play ก่อนก่อนครับ คำว่า play นั้นใช้กับกีฬาที่แข่งขันกับผู้อื่น แล้วก็ต้องเป็นกีฬาที่ต้องใช้ลูกบอลเล่นนะ แล้วก็เป็นกีฬาที่เล่นกันเป็นทีมครับ สำหรับตัวอย่างของ play นะ อันแรกคือ play football ก็คือเล่นฟุตบอลนั่นเองครับ อันที่สองคือ play tennis ก็คือเล่นกีฬาเทนนิสครับ ต่อไปอันที่สามครับ play volleyball ก็คือเล่นกีฬาวอลเลย์บอลนั่นเองครับ ต่อไปครับอันที่สองของเราวันนี้ก็คือ go นั่นเองครับ go เนี่ยจะใช้กับกีฬาที่มักออกไปเล่นข้างนอก หรือกีฬาที่มีชื่อลงท้ายด้วย ing ครับ ตัวอย่างของ go ก็คือ go swimming คือว่ายน้ำนั่นเองครับ อันที่สองคือ go running ก็คือการวิ่งนั่นเองครับ ต่อไปครับคำที่สามของวันนี้อันสุดท้ายแล้วก็คือ do d o do นั้นจะใช้กับกีฬาที่เล่นคนเดียวไม่สามารถเล่นเป็นทีมได้ แล้วก็ต้องเป็นกีฬาที่เป็นศิลปะการต่อสู้นั่นเองครับ
มาดูตัวอย่างนะคะ การใช้ do กับกีฬาประเภทต่างๆกันค่ะ ภาพด้านบนนะคะ do yoga do yoga นะคะ คือการเล่นโยคะค่ะ ส่วนภาพด้านล่างค่ะ เป็นศิลปะการต่อสู้นะคะ คือ do karate do karate นะคะ ก็คือการเล่นคาราเต้นั่นเอง ตอนนี้เด็กๆทุกคนก็รู้แล้วว่า go do play มีการใช้งานกับกีฬาประเภทต่างๆ อย่างไรบ้าง ถ้างั้นเราลองมาเล่นเกมกันเถอะค่ะ Let's go รูปนี้ใช้คำว่า play badminton ถูกต้องไหมคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก play badminton very good ถูกต้องแล้วค่ะ การแข่งขันกีฬาเป็นทีมนะคะ สามารถใช้คำว่า play ได้เลย play badminton ภาพถัดมาค่ะ do jogging do jogging ถูกหรือผิดคะนักเรียน ผิดนั่นเองค่ะ คำว่า jogging นะคะ verb ที่เป็น ing จะต้องใช้คำว่า go นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ แก้ไขใหม่ให้ถูกต้องกลายเป็นคำว่า go jogging go jogging ภาพสุดท้ายในวันนี้แล้วค่ะเด็กๆ go aerobics go aerobic เอ เต้น aerobic เป็นกิจกรรมที่ทำคนเดียวแล้วก็ไม่ต้องแข่งขันเป็นทีม ใช้คำว่า go ไหมคะเด็กๆ อ่า ข้อนี้ผิดนะคะ ดังนั้นเราจะต้องแก้ไขให้เป็นคำว่า do aerobic นะคะ do aerobics เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหัวข้อการเลือกใช้ play go do กับกีฬาประเภทต่างๆ เด็กๆ อย่าลืมนำไปฝึกนะคะ ในการเลือกใช้นะคะคำศัพท์เหล่านี้ให้เหมาะสมค่ะ วันนี้รายการ English is Fun ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ See you next time. Goodbye.
ครับนักเรียน ไว้เจอกันใหม่กับรายการ English is Fun วันศุกร์หน้า สวัสดีครับ
Hello everyone, welcome to Word of Today. Today we will learn a new word and it's about somebody's life. Somebody is very famous. The word is biography. Biography. Please repeat after me. Biography. Okay, very good. It means an account of someone's life written by someone else. It could be a book, a story, a movie, or a television serial. He wrote a biography about a movie star. Like this. He wrote a biography about a movie star. Let's say again. Biography. Thank you and see you next time.
ต้นกำเนิดของหินนั้นมาจากหินหนืดหรือแมกมา เมื่อแมกมาดันตัวเองออกมาสู่ผิวโลกชั้นนอก เราเรียกว่าลาวา เมื่อลาวาเย็นตัวลงจึงกลายเป็นหินอัคนีนั่นเองครับ หินอัคนีที่เราคุ้นหูกันก็คงจะเป็นหินแกรนิต หินบะซอลต์ และหินแกมโบ ในขณะที่หินอัคนีเกิดขึ้นมา เวลาผ่านไปบางส่วนก็เกิดการผุพังทลาย และพากันทับถมไปในที่ต่ำกว่า จึงกลายเป็นหินชั้นหรือหินตะกอน หินตะกอนแบ่งได้เป็นสองชนิดดังนี้ ชนิดแรก หินชั้นเนื้อผสม เป็นหินตะกอนพวกกรวดทราย เช่น หินทราย หินดินดาน หินกรวดมน ชนิดที่สอง หินชั้นเนื้อผสาน เกิดจากการตกผลึกทางเคมี เช่น หินปูน หินเชิร์ต และหินเกลือครับ หลังจากนั้นเมื่อหินตะกอนหรือหินอัคนีโดนพลังงานความร้อน และความกดดันจากใต้ผิวโลก จึงกลายเป็นหินแปรนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น หินแกรนิต เปลี่ยนเป็นหินไนท์ หินดินดาน เปลี่ยนเป็นหินฉนวน หินปูน เปลี่ยนเป็นหินอ่อนนั่นเองครับ บทเรียนต่อไปพี่สยามจะพาน้องๆไปรู้จักแร่และการกำเนิดแร่ไปกันเลยครับ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลม หายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา